รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าฉันอ้วนเธอจะรักฉันอยู่ไหม ถ้าฉันดื่มหนักเธอจะแค่ฉันแค่ไหน ถ้าฉันนอนกรนเธอจะทนฉันได้ไหม ถ้าฉันไม่สบายเธอจะดูแลฉันยังไง ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเธอ ฉันจะรักตัวเองเพื่อรักเพื่อเรา
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการอโรคาเรียลิตี้สุขภาพดีทุกตำบลนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับบุกลงพื้นที่ทุกตำบลทั่วไทยเลยครับ แล้ววันนี้ครับผมมาอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแหลมบัวนะครับที่อำเภอนครชัยศรีอยู่จังหวัดนครปฐมนี่เองครับที่นี่เนี่ยเขามีการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสื่อสารทางไกลที่ทันสมัยนะฮะนั่นก็คือกล้องสกายเพื่อปรึกษากับแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเมื่อมีผู้ป่วยฉุกเฉินด้วยอาการที่เกินกว่าระดับพื้นฐานครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยที่นี่เขายังมีการส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายกันด้วยนี่ทั้งการออกกำลังกายด้วยไม้พลอง มีเต้นแอโรบิกแล้วก็ยังสอนทำฮูลาฮูปนะครับซึ่งเป็นเครื่องออกกำลังกายแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนี่แหละมีลานเล่นฮูลาฮูปด้วยนะครับภายใต้สโลแกนกินเป็นเน้นขยับกายครับ
หากเราเล่นฮูลาฮูปเป็นประจำจะช่วยพัฒนาเสริมสร้างและฟื้นฟูกล้ามเนื้อรอบเอวทำให้พุงยุบและสามารถกระชับหน้าท้องให้หุ่นเพรียวขึ้นได้ถึง 100% เลยล่ะครับแถมยังช่วยพัฒนาสมองระบบประสาทและเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวอีกด้วยแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจและมีปัญหาเรื่องข้อเข่าไม่ควรออกกำลังกายด้วยวิธีนี้ครับเพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้
นี่ยังไม่หมดนะครับเพราะที่รพสต.แห่งนี้เนี่ยนะครับเขามีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆจากการใช้ถั่วเขียวครับและคุณผู้ชมสงสัยเหมือนกับผมไหมครับว่ารพสต.แหลมบัวแห่งนี้เขาจะเอาถั่วเขียวไปทำอะไร <laughs> สงสัยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตามผมเข้าไปหาคำตอบกันเลยดีกว่านะครับไป สวัสดีครับพี่หมอครับเดี๋ยวก่อนรอขนาดนี้แนะนำตัวเองนิดนึงก่อน
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ ชื่อวิโรจน์ทองเกี้ยงครับเป็นนักวิชาการประจำที่นี่ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่บอกให้ผมว่าถั่วเขียวมาด้วยให้เอามาต้มกินกันหรือไงครับเนี่ยฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับเราเอาไปปลูกกัน
คุณหมอครับผมว่าเอาไปปลูกไม่ได้ช่วยรักษาผู้ป่วยตรงไหนเลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ได้ไปปลูกวันนี้เราเอามาทำภารกิจครับในการเยี่ยมบ้านผู้ป่วย
ฮะ เนี่ย ถั่วเขียวเนี่ยนะครับ
ใช้เกี่ยวกับการนวดการ ดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาอัมพฤกษ์อัมพาต
ยังไงฮะเอามาทำยังไงครับ
เรามีว่าเราจะเอามาทำเป็นลูกบอล power ball ครับ
โอ้แล้วทำยังไงแล้วมาทำอะไร
ไม่ยากอยากจะรู้เดี๋ยวต้องตามไปดูครับเดี๋ยวมีคนทำให้ดู
เอาไป
ตามมาครับต้องตามมา
อุปกรณ์ในการทำ power ball นั้นก็มีถั่วเขียวหรือว่าถั่วเหลือง ถุงเท้าหนังยางกรวยและวิธีทำก็นำถั่วเขียวนี่แหละครับเข้าไปใส่ไว้ในถุงเท้า จากนั้นก็ใช้หนังยางมัดให้แน่นแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยโรงเรียนรพ.สต.แล้วล่ะครับ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจของผมคืออะไรครับพี่หมอวันนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณเอกนะครับไปเยี่ยมผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านอัมพฤกษ์อัมพาตรายหนึ่งครับแล้วไปสอนเขาด้วย
คือเอาอันนี้อุปกรณ์เนี้ยไปให้เขาใช้เลย
ให้เขาใช้เลยจริงวันนี้เลย
จริงป่ะครับ
จริงครับ
อ๋อ
อันนี้บอกว่าเป็นของคุณเอกด้วยนะ
จะได้มีกำลังใจ
ใช่ถูกต้องครับ
ในการบีบโอเคผมพร้อมแล้วหมอ
ไปผมต้องขอโทษด้วยนะพอดีวันนี้ผมติดประชุมครับ
อ้าวทำไมคุณพี่วิโรจน์ถึงทิ้งพิธีกรของเรากลางรายการแบบนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวจะไปไม่ได้แต่ก็มีของฝากไปครับซึ่งของเหล่านี้เป็นของที่ใช้แล้วแต่มีสภาพดีที่ชาวบ้านได้บริจาคให้กับทางรพ.สต.นำไปบริจาคอีกที่หนึ่งครับ และหลังจาก